สวัสดีครับวันนี้เกตอิมพอร์ตนำเสนอ ATV หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นะครับผมนะฮะตัว body ใหญ่เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สปอตไลท์นะครับผมสี่ดวงนะครับ ไฟหน้า สอง นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มาพร้อมเนี่ยฮะล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับล้อใหญ่ดอกยางสวยเลยทีเดียวนะครับผม มาพร้อมกับเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่อง รุ่นยอดนิยมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมทนทาน สี่ จังหวะ น้ำมัน เก้าห้าเก้าหนึ่ง ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยครับผมนะฮะ นะครับสี่เกียร์เดินหน้า หนึ่ง ถอยหลังนะครับผม อ่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับ นี่ครับท่อไอเสียคู่ใบใหญ่เสียงนุ่มเพราะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขับด้วยเพลาขับนะครับผมนะฮะทนทานเลยทีเดียวครับผม อ่านะครับ นะครับด้านนี้ครับผมท่อไอเสียมีที่ป้องกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับนะฮะอันนี้เบรกหลังนะครับผมนะครับ ด้านบนนะครับผมนะฮะเบรกหน้านะครับมีสำหรับล็อกจอดทางชันได้ด้วยนะครับนี่ฮะ สามารถล็อกได้ฮะจอดทางชันนะครับผม นะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับผมที่เปิดไฟหน้านะครับ นะครับที่สตาร์ทเครื่องนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับ แล้วก็โช้คน้ำมันนะครับ อ่าครับเรือนไมล์นะครับ มีที่บอกตำแหน่งเกียร์เรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เปิดสปอตไลท์นะครับ แล้วก็นะครับแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวลองทดสอบทดสอบเอ่อสตาร์ทเครื่องดูนะครับผมดีดกุญแจนะครับผม นะครับเลขศูนย์ขึ้นนี่แสดงว่าเกียร์ว่างแล้วก็ทำการสตาร์ทได้เลยครับผม ครับสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผม ครับท่อเสียนุ่มพอเลยก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ATV หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี คันนี้ครับผม นะฮะขอบคุณมากครับ